สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ DMC Guide Special นะคะ กับการที่จะนำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ ได้มาอธิบายขยายความให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในแต่ละประเด็นค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ใกล้เทศกาลเข้าพรรษาแล้วนะคะ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายค่ะ ได้จัดงานบุญใหญ่ขึ้น ในการหล่อเทียนพรรษามหามงคลค่ะ เพื่อที่จะน้อมนำถวายวัดทั่วประเทศนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ค่ะ ทางรายการของเรานะคะ มีรายงานสดจากพื้นที่หน้าหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์กวนนกยูงค่ะ โดยคุณธีรพัฒน์เรืองโรจน์รายงานค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธีรพัฒน์ค่ะ
5 ค่ำเดือน 11 ครับ ซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ในโอกาสนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมงานบุญขึ้นมาอีกหนึ่งกิจกรรมงานบุญนะครับ นั่นก็คือพิธีหล่อเทียนพรรษามหามงคล เพื่อจัดถวายแด่วัดทั่วประเทศครับ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ จนกระทั่งถึงวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ณ บริเวณหน้าหอฉันคุณยายอาจารย์ วัดพระธรรมกายครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นพิธีอธิษฐานจิตในการถวายเทียนพรรษานะครับ กล่าวกันว่าฤดูกาลเข้าพรรษาคือช่วงเวลาแห่งความบริสุทธิ์ ฤดูกาลเข้าพรรษาคือช่วงเวลาแห่งการบรรลุธรรม ฤดูกาลเข้าพรรษาคือช่วงเวลาแห่งการแก้ไขปรับปรุงตนเอง นี่คือสิ่งที่ชาวพุทธทั่วโลกไม่ควรพลาดนะครับ ในฐานะยอดอุปถากผู้ที่ถือศีลอยู่ในบุญ การมาหล่อเทียนพรรษามหามงคลเพื่อบูชาพระรัตนตรัย จะทำให้เราได้รับอานิสงส์อย่างไม่มีประมาณ สำหรับพิธีกรรมนะครับในแต่ละวันก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 18:15 น.เป็นต้นไป โดยคณะสงฆ์และผู้มีบุญจะบูชาพระรัตนตรัย คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ คณะสงฆ์และสาธุชนหล่อเทียนมหามงคล เป็นอันเสร็จพิธีครับ ช่วงเวลาเข้าพรรษานะครับเป็นช่วงเวลาที่พุทธบริษัทสี่จะได้เกิดความตื่นตัวในการทำความดี และทำตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามหลักของชาวพุทธในโอวาทปาติโมกข์ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส ดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เทศกาลเข้าพรรษาเวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับ มาร่วมพิธีกรรมหล่อเทียนพรรษามหามงคลได้ทุกวันนะครับ ที่บริเวณ หน้าหอฉันคุณยายอาจารย์ตั้งแต่เวลา 18:15 น.เป็นต้นไป และนี่คือภาพบรรยากาศที่ผมและทีมงานได้เก็บมาฝากคุณผู้ชม DMC ทั่วโลกครับ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ คุณสายใจวลีครับ
ค่ะขอบคุณคุณธีรพัฒน์เรืองโรจน์นะคะเป็นบรรยากาศสดๆตรงๆเลยนะคะจากหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงวัดพระธรรมกายนี้เองเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านมากันได้ทุกๆวันกับบุญใหญ่ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ด้วยนะคะมาเรื่องต่อไปกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณที่กรมสอบสวนคดีพิเศษทนายพัฒจักรเทพสอนที่ปรึกษากฎหมายคุณกนกวรรณชาญกีฬารองโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายค่ะได้เดินทางไปสอบถามเร่งรัดการดำเนินคดีข้อหากบฏของนายไพบูลย์นิติตะวันและพระสุวิทย์วัดอ้อน้อยนะคะเรามีรายงานพิเศษเรื่องนี้ค่ะจากคุณวิทยาทองแดงไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
และในขณะนี้นะครับผมอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับหรือว่า DSI ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งวันนี้ทนายพัฒจักรเทพศรพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อติดตามความคืบหน้าในคดีกบฏของนายไพบูลย์นิติตะวันรวมถึงพระสุวิทย์วัดอ้อน้อยนะครับว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้วสำหรับวันนี้เรามีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปติดตามกันครับ
ขอมาติดตาม เรื่องคดีกบฏดังกล่าว เนื่องจากนายไพบูลย์นิติตะวันและพระสุวิทย์วัดอ้อน้อย ซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีในการกดดันให้ดำเนินคดี กับพระเทพยานมหามุนีนั้น เป็นผู้ต้องหาในคดีกบฏจากการชัตดาวน์กรุงเทพ ตามสำนวนคดีพิเศษที่ 261/2556 คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย จึงขอเรียนถามความคืบหน้าในการดำเนินคดีดังกล่าว และพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องจากกรมสอบสวนคดีพิเศษดังนี้คือ 1. นายไพบูลย์นิติตะวัน ผู้ต้องหาในข้อหาสนับสนุน การเป็นกบฏ มีสถานภาพทางคดีคือ อัยการเห็นสมควรสั่งฟ้อง แต่ผู้ต้องหายังไม่เข้ารับทราบข้อกล่าวหา และทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ ยังไม่ได้นำตัวส่งพนักงานอัยการ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับ ข้อ 2 ถ้าหากว่าตามข้อ 1 นี้เป็นเรื่องจริง นายไพบูลย์นิติตะวัน ได้มาพบเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อกล่าวหาและเร่งรัดคดีของพระเทพยานมหามุนี ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหลายครั้ง เหตุใดพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ จึงไม่นำตัวนายไพบูลย์นิติตะวัน มารับทราบข้อกล่าวหา ซึ่งเป็นคดีร้ายแรงแล้วนำตัวส่งอัยการเพื่อนำคดีขึ้นสู่ศาลโดยเร็ว ข้อ 3 พฤติการดังกล่าวของ เจ้าพนักงานกรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นการละเว้น การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ ข้อ 4 เอกสารแถลงข่าวของกรมสอบสวนคดีพิเศษเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2559 ที่กล่าวว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้สอบสวนดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวคือ นายไพบูลย์นิติตะวันเสร็จสิ้นแล้ว เป็นข้อความอันเป็นเท็จหรือไม่ เพราะหากนายไพบูลย์ยังไม่ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหา และพนักงานสอบสวนคดีพิเศษยังไม่ได้นำตัวนายไพบูลย์ส่งมอบให้กับอัยการ กรมสอบสวนคดีพิเศษจึงยังสอบสวนนายไพบูลย์นิติตะวันไม่เสร็จสิ้นมิใช่หรือ ข้อ 5 หากกรมสอบสวนคดีพิเศษ ไปแจ้งความดำเนินคดีอาญากับนายองอาจธรรมนิธา ในข้อหาหมิ่นประมาท ด้วยเหตุผล หลักฐานที่เป็นเท็จ กรมสอบสวนคดีพิเศษจะมีความผิดฐานแจ้งความเท็จหรือไม่ ข้อ 6 สถานภาพทางคดีของพระสุวิทย์วัดอ้อน้อยนะอยู่ในขั้นตอนใด ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ประสานการทำงานกับ ทางอัยการหรือไม่ และจะส่งฟ้องต่อศาลอาญาได้เมื่อใด เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวได้ล่วงเลยมานานมากแล้ว อัยการได้ยื่นฟ้องผู้ต้องหาอื่นจำนวน4 ราย ต่อศาลอาญาไปกว่า2 ปีแล้ว คดีดังกล่าวติดขัดอยู่ที่ขั้นตอนใด เพื่อที่ข้าพเจ้า จะได้เร่งรัดติดตามต่อไป จึงใคร่ขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษกรุณาตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าว และแจ้งข้อเท็จจริงดังกล่าว ให้กับ ข้าพเจ้าและศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทราบเป็นลายลักษณ์อักษรโดยต่อไปด้วยกราบขอบพระคุณครับผม
และทั้งหมดนี้ก็เป็นการประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรมสอบสวนคดีพิเศษที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับที่ทนายพัฒจักรเทพศรพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้มายื่นหนังสือให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีนี้ไปด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรมอย่างมากที่สุดนะครับส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับทางสถานีจะติดตามทำข่าวและมานำเสนอให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันในครั้งต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณคุณวิทยาทองแดงนะคะนี่ก็เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบนะคะโดยคณะเหล่าศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายที่ได้เดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษก็คงจะต้องมาติดตามเรื่องนี้กันต่อไปด้วยนะคะเรามาเข้าสู่เรื่องราวดีๆที่จะทำใจของเรานั้นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์กันบ้างนะคะเรื่องราวของศรัทธาสาธุชนที่รักในการสั่งสมบุญนะคะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะเป็นวันพระจึงมีการจัดกิจกรรมการอยู่ธุดงค์ธรรมชัยก็เลยมีการแบ่งกลุ่มสาธุชนนะคะไปปฏิบัติธรรมกันที่อาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะเวลา 13:30 น.ปฏิบัติธรรมณห้องประชุม3อาสมอาคารร้อยปีจากนั้นเวลา 14:30 น.เป็นกิจกรรมทำความสะอาด UG5 กันนะคะที่อาคารร้อยปีค่ะก็มีการกวาดและการถูพื้นบริเวณอาคารร้อยปีของคุณยายจากนั้นได้ทำการซักล้างทำความสะอาดอุปกรณ์และเก็บอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนับว่าเป็นความปลื้มปิติใจอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้มีโอกาสรับบุญทำความสะอาดครั้งนี้กันด้วยค่ะดังนั้นในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะบทสัมภาษณ์ความรู้สึกความในใจของผู้ที่ได้มีโอกาสนะคะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัดมา 20 กว่าปี เข้าวัดตั้งแต่ปี 4041 เราไม่รู้จักว่าวัดธรรมกายคืออะไร แต่เราได้มาสัมผัส เราได้พาลูกพาครอบครัวเข้ามาแบบ ดีใจมาก เราได้มาพบแล้วว่าที่นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็วัดจะสอนให้เรา เป็นคนดี แล้วเราสามารถเอาตรงนี้มาสอนลูกได้ มาสอนคนใกล้ตัวเราได้ แล้วก็มาสอน คนที่เรารักได้ เรามาพัฒนาวัดมาปัดกวาดเช็ดถูกันที่อาคาร100 ปี ทุกคนมีความสุขกันมากเลย เรามาทำความสะอาดมากวาดพื้นถูพื้น เราบอกได้เลยว่าเราเป็นต้นบุญต้นแบบที่ได้มาทำตรงนี้ นะคะ ปัดกวาดเช็ดถูที่ลานจอดรถ คือทุกคนร่วมมือร่วมใจ alert เบิกบานกันมากๆเลย
ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อก่อนนี้ จะเป็นคนไม่ค่อยรักไม่มีความเป็นระเบียบค่ะ แต่พอเข้ามาสัมผัสในวัดพระธรรมกายทำให้ชีวิตมีขั้นมีตอนมีระเบียบมากขึ้น ในการทำกิจวัตรประจำวัน เราจะรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะ รักความสะอาดชีวิตมีระเบียบ แล้วก็พูดจา ไพเราะขึ้นด่าคนก็ไม่ค่อยเก่งแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนด่าคนเก่ง <laughs> ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านให้เข้ามาสัมผัสกันเยอะๆนะคะ ใครที่ยังคิดลบอยู่ก็ขอให้เข้ามาพิสูจน์กันนะคะ
เดิมทีเลยเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ และโมโหร้าย ใจร้อนมาก พอมาเข้าวัดแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลง คือหนึ่งใจเย็นลง มีสมาธิขึ้น สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ ยูติไฟที่หลวงพ่อทันตะมอบให้มา ก็ช่วยชีวิตให้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ พบครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วค่ะหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายจะไม่ไปไหนอีกแล้วค่ะ เพราะว่า พอมาวัดพระธรรมกายแล้วชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยค่ะ ทานศีลภาวนาก็เริ่มเข้ามา แต่จากเดิมก็ไม่ค่อยทำเรื่อยเปื่อยทั่วไป แต่พอมาเข้าวัดพระธรรมกายรู้สึกว่า ทานศีลภาวนานี้มันเข้าไปในจิตใจเลยค่ะตื่นเช้าขึ้นมาถ้าไม่ได้ให้ทานก็จะกินข้าวไม่ได้ ถ้าจะไม่สวดมนต์ก็จะ รู้สึกไม่สบายใจนะคะ วัดนี้สอนให้เราเป็นคนดีค่ะ คิดดีพูดดีทำดี ขอเรียนเชิญนะคะกัลยาณมิตรทั่วโลก เชิญเข้ามาสัมผัสนะคะ ความเชื่อไว้บนหิ้งความจริงต้องมาพิสูจน์นะคะ เข้ามาดูค่ะว่าวัดนี้เขาทำอะไรกันแล้วก็ให้อะไร อย่ามองแต่แง่ลบค่ะ มองแง่บวกมากนะคะ
ทำให้เรารู้จักเป้าหมายของชีวิตนะคะ รู้จักการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา แล้วก็ที่ได้ทำ แล้วก็ที่มีความภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือหน้าที่กัลยาณมิตรนะคะ เพราะว่าโลกนี้ขาดกัลยาณมิตรไม่ได้นะคะ หลังจากที่เข้ามาวัดพระธรรมกายแล้วนะคะ ครอบครัวก็ตามเข้ามานะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ได้เข้ามานะคะ ทุกๆคนที่ได้เข้ามาก็ชีวิตดีขึ้นนะคะ รู้จักการให้ แล้วก็ รู้จักการปฏิบัติตนที่ดีต่อสังคม แล้วก็ประเทศชาตินะคะ ที่ได้มาปฏิบัติธรรมธุดงค์ธรรมชัยนะคะ เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนานะคะ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ ได้ออกมาแสดงพลังชาวพุทธของเรานะคะ ปกป้องพระพุทธศาสนานะคะ เมื่อศาสนามีภัยนะคะ เราต้องมาช่วยกันปกป้องค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมกันปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อเอาบุญถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะเพราะว่าตอนนี้หลวงพ่อก็กำลังป่วยแล้วก็ศาสนาเราก็เริ่มมีภัยนะคะมีภัยศาสนาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ มาที่นี่ก็กิจวัตรประจำวันช่วงเช้าก็ทำวัดเช้านะคะแล้วก็ปฏิบัติธรรมวันละ4 รอบแล้วก็ได้ร่วมบุญปัดฝาดเช็ดถูวัดหลวงพ่อสอนให้เราเป็นคนดีได้บทอุบาสิกาแก้วหลังจากนั้นก็ตัวเองก็เปลี่ยนแปลงเมื่อก่อนก็ศีลสักข้อก็ยังไม่ได้เลยค่ะแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆตั้งแต่รักษาศีลห้าได้เป็นปกตินะคะแล้วก็เอาความรู้ที่ได้มาจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สอนนะคะได้เอาไปสอนลูกๆแล้วก็ จะมีวิธีการนะคะในการสอนลูกเมื่อก่อนก็สเปะสปาค่ะเป็นคนที่ว่าอารมณ์ร้อนมากแต่ว่าหลังจากที่เข้าวัดพระธรรมกายแล้วอารมณ์ก็ไม่ร้อนนะคะแล้วก็ หลังจากที่ได้นั่งสมาธิก็จะได้จัดระเบียบนะคะจัดระเบียบความคิดนะคะเราจะได้เป็นคนที่มีเหตุมีผลขึ้นเยอะเลยค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ สอนให้เราดีค่ะ สอนไปทางที่ดี สอนธรรมะ สอน นั่งสมาธิค่ะ สอนแล้วก็สอน UG5 ด้วยนะคะ ก็มีระเบียบ สะอาด อันสุภาพตรงเวลาสมาธิค่ะ เพราะว่านับถือหลวงพ่อมาก เพราะว่าหลวงพ่อเขาสอนให้เราเป็นคนดี แล้วก็ ไปชักชวนที่มาบวชด้วยที่คนบนดอยนะคะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่อยู่บนดอยหรือว่าจังประเทศไทยหรือว่า อันกรุงเทพหรือ <laughs> ประเทศ ต่างประเทศนะคะ มาปฏิบัติธรรมค่ะ ที่นี่ดีมากค่ะ
มีรู้สึกว่า เราดีใจนะครับรู้สึกว่าปลื้มปลื้มใจและ ขอเชิญชวนสาธุชนและพี่น้องบนดอยหรือว่า ทั่วประเทศนะครับ ขอเชิญชวนมาที่นี่เถอะครับ มาดูเถอะถ้ามาสัมผัสด้วยตัวนะครับ เรามาสัมผัสดูว่าคิดยังไงครับ
มาที่วัดพระธรรมกายนะคะ ก็ได้อะไรมากกว่าที่เราคิดนะคะ เมื่อก่อนนี้สมัยเป็นวัยรุ่นเขาจะบอกว่าไปทำไมวัดคนรวย เราก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ไม่รวยแต่เรายังมาได้นะคะ มาที่วัดนี้ไม่จำเป็นจะต้องรวยนะคะ มีบาท2 บาทก็ทำบุญได้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาลองเข้ามาดูนะคะ การทำความสะอาดก็คือการปฏิบัติธรรมไปในตัวของเราทุกๆวันนะคะ ก็คือ ถ้า บ้านเรือนเราสะอาดก็คือใจเราก็สว่างนะคะ ก็ทำอะไรก็จะมีความสุภาพเรียบร้อยนะคะ จะเชิญชวนคนมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายนะคะ ตอนนี้พระพุทธศาสนาก็ รู้สึกว่าจะ คลอนแคลนนะคะ คนเนี่ยก็จะเข้าใจเรื่องพระพุทธศาสนาน้อยลง ก็อยากจะเชิญชวนชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่ไม่เคยมา ก็อยากให้เข้ามา ศึกษาพระพุทธศาสนาว่าแก่นแท้จริงๆอ่ะพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างนะคะ บุญอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้ชีวิตตัวเองมีความสุขและประสบความสำเร็จด้วยบุญก็คือ ที่ได้บุญไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ ก็คือวิธีนั่งหลับตาเบาๆค่ะ สบายๆก็คือการทำสมาธินะคะ ช่วยกันทำรงพระพุทธศาสนาแล้วก็เข้ามาศึกษานะคะ ว่า มีดีกว่าที่เราคิดค่ะ
ค่ะต้องอนุโมทนาบุญกับผู้ที่รักในการสั่งสมบุญเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะนี่คือบางส่วนบางตอนความรู้สึกความในใจของผู้ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้นะคะเรียนเชิญเลยค่ะได้มาพักกายพักใจกันนะคะแล้วก็มาร่วมกิจกรรมต่างๆกับผู้ที่รักในการสั่งสมบุญเป็นทีมเป็นหมู่คณะเลยนะคะและอีกหนึ่งกิจกรรมของธุดงค์ธรรมชัยนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกวาระโอกาสค่ะที่คุณผู้ชมทุกๆท่านศรัทธาสาธุชนนะคะจะได้มีโอกาสมาพักกายพักใจแล้วก็มาร่วมปฏิบัติธรรมเป็นทีมเป็นหมู่คณะโดยพร้อมเพรียงกันเพิ่มพูนบุญจากการนั่งสมาธิกันได้ทุกๆวันนะคะผู้ที่มาสั่งสมบุญที่วัดพระธรรมกายในช่วงนี้นะคะในวันนี้ใน1วันเนี่ยเขาก็จะมีการปฏิบัติธรรมกันใน1วันมีทั้งหมด4รอบนะคะรอบที่1ค่ะเริ่มต้นกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะ 5:15 น.รอบที่2เวลา 9:30 น.รอบที่3 13:30 น.ค่ะและรอบที่4เวลา 18:45 น.ค่ะความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมจะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปติดตามฟังความรู้สึกจากผู้ที่ได้มานั่งหลับตาหยุดกายหยุดใจกันณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีส่วนหนึ่งเท่านั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ดีมากค่ะ <laughs> เพราะว่าทำให้เรานิ่งแล้วก็ จิตใจเยือกเย็นมากค่ะ แต่ก่อนเราจะเป็นถ้าใครว่าอะไรเราจะโกรธนะคะเดี๋ยวนี้เราเฉยๆ <laughs> ก็เลยว่าหลวงพ่อสอนให้เราดีค่ะ ขอเชิญชวนคน ทางบ้านนะคะ มาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะทำให้เรามีความสุขค่ะ ใจใสใจสบายค่ะ
มาปฏิบัติธรรม นั่งธรรมะ มีความรู้สึกว่าสบายใจนิ่ง เห็นอะไรก็แบบสบายใจ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องกัลยาณมิตรทุกคน มาปฏิบัติธรรมที่วัดธรรมกายค่ะ แล้วก็อยู่กับหมู่คณะก็มีความสุข ใจแต่ก่อนเข้ามาหลายปี แต่พอมาครั้งนี้นั่งแล้วใจมันสงบมันนิ่ง ใจเปิดค่ะ ใจเปิดมาก และประทับใจ น้องๆที่ช่วยแนะนำว่าป้าทำอย่างนั้นนะทำอย่างนี้นะ ป้ามาจากไหนคะ เวลาไปรับอาหารก็ รู้สึกว่า สุภาพเรียบร้อยค่ะ แบบว่าทานอะไรหรือยังคะทานนี้ยังคะแบบประทับใจมาก ประทับใจจริงๆค่ะ ประทับใจ
ปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกาย ก็ได้ปฏิบัติธรรมร่วมหมู่คณะ หลายๆคนก็ ทำให้ การปฏิบัติธรรมก็ รู้สึกว่านั่งสมาธิดีครับ ใจสงบแล้วก็มีพลัง มากกว่าการที่เราปฏิบัติธรรมที่บ้านคนเดียวครับ กิจกรรมที่ทำก็มีสวดมนต์ทำวัดเช้า สมาธิภาคเช้านะครับ ก็ทำให้เราได้นั่งสมาธิเยอะครับ ก็เรียนเชิญทุกๆคนนะครับ ที่มาแล้วแล้วก็ห่างไปแล้วก็ที่ยังไม่ได้มาที่ดูข่าวฟังข่าวอะไรอย่างนี้ครับ อยากให้มาพิสูจน์นะครับ มาดูว่าที่วัดเขาอยู่กันยังไง เขาปฏิบัติยังไงบ้าง เขามีกิจกรรมอะไรทำ ทำไมคนถึงมาวัดเยอะ คือถ้าเรามีสติเรามีปัญญาเราอย่ามัวแต่ฟังข่าวอย่างเดียวครับ เรา ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ ผมยืนยันนะครับว่าที่นี่เรามาปฏิบัติจริง แล้วก็ดีครับ ดีมากๆ ทุกๆอย่างทุกกิจกรรมครับ ยืนยันครับ
ตลอดระยะเวลาที่ 18 ปีที่เข้ามาวัดธรรมกาย ตอนแรกก็ยังไม่อินเท่าไหร่ แต่ตอนหลังเนี่ย หลังจาก ได้เจริญศีลภาวนานั่งสมาธิปฏิบัติธรรม โดยที่เรามี ศูนย์อยู่ที่ พระโขนงด้วย เราจัดปฏิบัติธรรมทุกวันอังคาร ทำให้ เรามีจิตใจที่เยือกเย็น มีความสุขุมขึ้น มีเข้าถึง ความรู้ดีรู้ชอบ แล้วก็เพราะฉะนั้น ทุกคนที่ยังไม่เคยเข้ามาวัดพระธรรมกาย หรือคนที่ห่างวัดพระธรรมกายไป ก็เชิญชวนนะครับ กลับมาทำความดีด้วยกัน ครับ แล้วก็ มาช่วยกันครับ มาร่วมกันเป็นลูกหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายด้วยกันครับ
มาวัดพระธรรมกายนี่ก็ได้ เป็น30 ปีแล้วนะครับ ก็มาแล้วก็ประทับใจ เขาใดที่มาวัดนะฮะ มันรู้สึกอบอุ่นใจมากเลย เหมือนเป็นบ้านของเรา แล้วการปฏิบัติธรรมที่เราอยู่ ร่วมกันกันที่วัดเนี่ย มันมีความสุขขึ้น อีกมากเลยฮะ เป็นความสุขที่เราแบบว่า ถ้าขาดไม่ได้จริงๆ เชิญชวนทุกท่านนะให้มาวัดพระธรรมกายเถอะครับ ว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงๆ เราตั้งใจให้ทุกคนเป็นคนดี หลวงพ่อ พระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ท่านตั้งใจสอนทุกคนจริงๆแล้วครับ ผมมีความประทับใจมาก แล้วก็ จะอยู่ที่นี่ จะบัติที่นี่ คงตลอดไปแล้วครับ
ก็รู้สึก ซาบซึ้ง ในมหาปูชนียาจารย์นะคะ รู้สึกว่าเข้ามาแล้วก็ รักหลวงพ่อรักคุณยายค่ะ พอเข้ามาแล้วก็มีการเกิดการ เปลี่ยนแปลงในตัวเองค่ะทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจเราสงบขึ้น แล้วก็รักในการ ทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาค่ะ ก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้จากการปฏิบัติในครั้งนี้ทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงแล้วก็อยากให้ทุกคนเปลี่ยนในสังคมนี้เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดความสงบและสันติสุขค่ะ
ในฐานะนะครับ เด็กคนหนึ่งนะครับที่เคยบวชมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ก็ลาสิกขาไป ก็ทำความดีหรือสร้างบุญไม่ค่อยได้มากครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกก็ไม่เหมือนอยู่ข้างในครับ ในเรื่องส่วน การปฏิบัติธรรมนะครับผมก็ยังปฏิบัติเรื่อยๆนะครับนับชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับบางทีก็มีการรับบุญมั่งกิจกรรมอย่างอื่นบ้างก็อยากให้นะครับผมคนหนึ่งนะครับที่ หนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในล้านก็ได้ครับ ที่ ตอนแรกครับไม่ค่อยเข้าวัดนะครับไม่รู้จักวัดพระธรรมกายเลยแต่พอเข้ามาแล้วครับก็ได้รู้ครับว่าวัดนี้มีดีจริงครับมีดีจริงๆก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พี่น้องนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องเพื่อนพ้องนะครับที่รู้จักวัดพระธรรมกายแต่ว่ายังมีอะไรติดอยู่ในใจนะครับคิด ในกระแสต่างๆก็อย่าไปเชื่อเต็มร้อยนะครับก็ลองเข้ามาพิสูจน์ครับลองเข้ามาพิสูจน์ดูแล้วคุณจะเชื่อครับว่าวัดที่วัดนี้มีดีจริงครับมีดีจริงๆ
ค่ะนี่ก็เป็นความสุขที่เกิดขึ้นนะคะของผู้ที่ได้มาสั่งสมบุญแล้วก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้เรียนเชิญผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรายการของเราอยู่ในขณะนี้มากันได้ทุกวันเลยนะคะโดยเฉพาะบุญใหญ่นี้ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาก็มาร่วมหล่อเทียนพรรษากันได้นะคะที่จะน้อมนำไปถวายวัดให้กับทั่วประเทศไทยที่หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมพุทธศักราช 2559 รวมถึงกิจกรรมธุดงค์ธรรมชัยนะคะมาร่วมปฏิบัติธรรมกันเยอะๆเลยนะคะที่วัดพระธรรมกายมากันได้ทุกวันเช่นกันค่ะแล้วคุณจะมีความสุขดังที่ศรัทธาสาธุชนเมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงนะคะแล้วก็น้อมนำความรู้สึกความในใจและเกิดผลการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตของท่านเหล่านั้นเพราะว่าท่านเหล่านั้นได้มาพิสูจน์แล้วด้วยตาด้วยใจของท่านเองมาปฏิบัติจริงที่วัดพระธรรมกายกันทุกๆคนก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยค่ะและอีกหนึ่งโครงการในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้นะคะก็ขอเรียนเชิญชายแมนๆค่ะได้มาทดแทนคุณของบิดามารดากันนะคะมาบวชในช่วงเข้าพรรษากันครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายต้องบวชให้ได้อย่างน้อย1พรรษาค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้นะคะที่ 028311234 และที่ www.dmycenter.com ค่ะการบวชครั้งนี้นะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะผู้บวชจะได้ตัดความกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายไปได้เลยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะของรายการ DMC Guide Special กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ